ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีสมาชิกทางช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลสดกันทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับก็บอลลงเตะกันค่อนข้างน้อยนะครับแต่วันนี้มีคู่ใหญ่นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะครับก็เป็นคู่บาเยิร์น มิวนิกนะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับเราก็มีกิจกรรมนะครับให้สมาชิกทุกท่านได้มาร่วมสนุกกันนะครับเพียงทายว่าคู่นี้นะครับจะจบ 90 นาทีไปที่ผลสกอร์เท่าไหร่นะครับโดยสามารถทายได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราแจกรางวัลละ100 บาทไม่จำกัดรางวัลนะครับสามารถถ่ายได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับโดยท้ายแล้วนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอส่งเข้ามาใน LINE แอดที่ผมได้ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาประกาศผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลกันทุกท่านนะครับก็หลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับถือว่าตัวเต็งในกลุ่ม VIP ของเรานะครับเรียกได้ว่าทำเงินกันเกือบทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งหรือสเต็ปนะครับค่อนข้างทำเงินเลยนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับที่อยากรู้ว่าวันนี้ผมกดเต็งไปที่อะไรกับสเต็ปนะครับกดไปที่คู่ไหนนะครับก็สามารถเข้ามารับกันได้ในกลุ่ม VIP ของเรานะครับโดยสำหรับสมาชิกใหม่ตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลให้สมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับยังกดเองตอนนี้แล้วยังเสียอยู่นะครับสนใจเข้ากลุ่มนำเล่นกลุ่มนำบวกของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่มของเรากันได้เลยนะครับและสำหรับตอนนี้นะครับกลุ่มของเรายังเปิดเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายหรือเก็บรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่สนใจนะครับเทคนิคการลงทุนเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับผมก็ขอแนะนำเลยว่าไม่ควรพลาดกลุ่มของเรานะครับโดยถ้าเข้ามาแล้วนะครับตามทุกวันนะครับบวกกับสมาชิกทุกท่านมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับผมก็รับประกันได้เลยสรุปผลสิ้นเดือนนะครับยังไงก็บวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดนะครับที่สนใจเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับหรืออยากบวกไปด้วยกันนะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วทักมาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม VIP ของเรานะครับวันนี้ก็มีตัวเต็งเน้นๆให้กันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับแต่จะเป็นคู่ไหนนะครับก็เดี๋ยวผมเข้าไปลงบิลไว้ให้ในกลุ่มนะครับก็เดี๋ยวขอเช็คราคาในช่วงเย็นนะครับให้ราคาชัวร์ๆนิ่งๆอีกทีนะครับแล้วผมจะเข้าไปลงบิลไว้ให้นะครับ วันนี้นะครับก็วันอังคารที่ 30 เมษายน 2567 นะครับก็วันสุดท้ายของเดือนเมษายนนะครับโดยวันนี้นะครับก็มีโปรแกรมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะครับโดยจะเป็นคู่ระหว่างบาเยิร์น มิวนิกนะครับวันนี้มีคิวเปิดบ้านพบกับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้ก็ลงเตะกันในเวลา 2:00 ของบ้านเรานะครับโดยสำหรับทางด้านเจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิกนะครับผลงานในรอบก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นการเปิดบ้านนะครับเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 1-0 นะครับรวมสกอร์ 2 นัดนะครับบาเยิร์น มิวนิกนะครับเอาชนะอาร์เซนอลไปได้3-2นะครับก็ผ่านเข้ามารอบรองชนะเลิศได้นะครับ ส่วนผลงานของบาเยิร์น มิวนิกนะครับนัดล่าสุดเป็นการเปิดบ้านนะครับเฉือนเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป 2-1 นะครับ4นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับทางด้านบาเยิร์นนะครับเก็บชัยมาได้รวดทั้ง4นัดนะครับก็ถือว่าผลงานก็ทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับเรอัลมาดริดนะครับในรอบก่อนหน้านี้นะครับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเอาชนะทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในการดวลจุดโทษไปนะครับก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศมาได้นะครับเขี่ยแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนในลีกนัดล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเฉือนเอาชนะเรอัลโซเซดัดมาได้1-0นะครับทำให้ทางด้านเรอัลมาดริดนะครับผลงานรวม 20 นัดล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับโดยเป็นการเก็บชัยไปได้ถึง 13 นัดเสมอไป 7 นัดนะครับก็ถือว่าทางด้านมาดริดเองนะครับผลงานก็ทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับและถ้าใครนะครับลงทุนกับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับ8 นัดล่าสุดเรียกได้ว่าไม่เสียเงินเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับเป็นการทำเงินไปได้ถึง 7 นัดเจ้าไปอีก 1 นัดนะครับก็ถือว่าเรอัลมาดริดนะครับในฤดูกาลนี้นะครับใครลงทุนกับพวกเขานะครับถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างทำเงินทีมหนึ่งเลยนะครับส่วนสำหรับคู่นี้นะครับผลงานของทั้งคู่ที่พบกันนะครับก็เคยพบกันนัดล่าสุดนะครับในปี 2019 นะครับนั้นบาเยิร์น มิวนิกเอาชนะเรอัลมาดริดมาได้3-1นะครับส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับพบกันนัดล่าสุดนะครับเป็นการเสมอกันไป2-2ในบ้านของเรอัลมาดริดนะครับโดยรวมนะครับคู่นี้นะครับผลงานโดยรวม 5 นัดล่าสุดที่พบกันนะครับทำได้ค่อนข้างสูสีกันนะครับเรอัลมาดริดเอาชนะไปได้2นัดบาเยิร์น มิวนิกเอาชนะไปได้2นัดแล้วก็เสมอกันไปอีก1นัดนะครับถือว่า head to head ในคู่นี้ที่พบกันนะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่สำหรับเรทราคาในวันนี้ที่โต๊ะเปิดออกมานะครับเปิดออกมาให้เจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิกต่อทางด้านเรอัลมาดริดอยู่ที่ราคาเสมอบวก10นะครับส่วนโอเวอร์กับอันเดอร์นะครับคู่นี้เปิดอยู่ที่ 2.75 นะครับในขณะที่เรท1คูณ2ที่โต๊ะจ่ายออกมาในวันนี้นะครับก็ถือให้เป็นทางด้านบาเยิร์น มิวนิกนะครับดูดีกว่าทางด้านเรอัลมาดริดอยู่นิดหน่อยนะครับก็เพราะทางด้านบาเยิร์นเองนะครับพวกเขาได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับแต่ต้องบอกว่าในการเจอกับทางด้านเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของบาเยิร์น มิวนิกแน่นอนนะครับเพราะทางด้านผลงานของเรอัลมาดริดนะครับในการบุกมาเยือนบาเยิร์น มิวนิกในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโดย3นัดล่าสุดที่เรอัลมาดริดมาเยือนบาเยิร์นนะครับเรอัลมาดริดบุกมาเก็บชัยจากบาเยิร์นไปได้ทั้ง3นัดรวดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับที่บุกมาเยือนบาเยิร์นนะครับนัดนั้นต้องย้อนกลับไปปี 2018 นะครับเรอัลมาดริดบุกมาเฉือนเอาชนะบาเยิร์นไปได้2-1นะครับก็ถือว่าผลงานของเรอัลมาดริดในถ้วยนี้นะครับในการบุกมาเยือนบาเยิร์น มิวนิกนะครับพวกเขาทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านชัดเจนนะครับและวันนี้นะครับทางด้านสภาพความพร้อมนักเตะนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับถือว่าตัวหลักมีอาการบาดเจ็บกันไปค่อนข้างหลายคนนะครับตอนนี้ก็จะมีเป็นทางด้านบูน่าซาอุปาเมเกโนคิงลี่โกมานเลอรอยซาเน่มัทไทเดลิกเซอร์เจกานาบี้แล้วก็ทาเล็กบุสมันนะครับที่มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้นะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนราชันชุดขาวนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ full team นะครับไม่มีรายงานนักเตะมีอาการบาดเจ็บเข้ามานะครับจะมีเป็นทางด้านดานิเอลกาบาคาวนะครับที่ติดโทษแบนไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับโดยทางด้าน line up นะครับของบาเยิร์น มิวนิกของโทมัสทูเคิลนะครับคาดว่าจะมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นมานูเอล นอยเออร์นะครับเซนเตอร์2ตัวนะครับเอริกไดเออร์จับคู่กับคิมมินแจนะครับแบ็กซ้ายจะเป็นเดวี่นะครับแบ็กขวาจะเป็นโจชัวคิมบิดนะครับกองกลางโฮลดิ้ง2ตัวนะครับกอเลสกากับทางด้านบัฟโลวิดนะครับส่วนเกมรุกในวันนี้นะครับจะมานมูเซล่าฝั่งซ้ายจะเป็นเกเรโรนะครับฝั่งขวาจะเป็นมุลเลอร์หน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะใช้แฮร์รี่เคนหน้าตาข่ายในแดนหน้านะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับเรอัลมาดริดของอันเชลอตตินะครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นทางด้านลูนินนะครับเซนเตอร์2ตัวจะเป็นอันโตนิโอลูดิเกอร์จับคู่กับโซมาเอนี่นะครับส่วนวิงแบ็กซ้ายนะครับจะเป็นเมนดี้นะครับแบ็กขวาจะเป็นวัตเกตนะครับกองกลางวันนี้นะครับคามาวินก้าจับคู่กับโทนี่โค้ดนะครับเกมรุกฝั่งซ้ายจะใช้โรดิโก้นะครับฝั่งขวาจะเป็นบาเวเดส่วนหน้าเป้านะครับจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับจับคู่กับจูดเบลลิงแฮมล่าตาข่ายในแดนหน้านะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดของทั้งคู่เลยนะครับวันนี้ผมมองว่าคู่นี้นะครับค่อนข้างสูสีกันมากนะครับแล้วช่วงหลังนะครับของทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่วันนี้นะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับบาเยิร์นได้เล่นในบ้านก่อนนะครับบวกกับผลงานช่วงหลังนะครับก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับและผลงานของพวกเขานะครับในการลงเล่นในรังเหย้าของตัวเอง10นัดล่าสุดนะครับเก็บชัยไปได้ถึง8นัดแพ้ไปเพียง2นัดเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดเองนะครับผลงานในการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ10นัดล่าสุดนะครับก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นการเก็บชัยไปได้6เสมอ4นะครับก็ถือว่าคู่นี้นะครับผลงานช่วงหลังก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าเราดูจากเรอัลมาดริดนะครับในนัดล่าสุดที่บุกไปเยือนแมนซิตี้นะครับถือว่าพวกเขาตั้งรับและสวนกลับทำได้ค่อนข้างดีนะครับยังไงวันนี้นะครับบาเยิร์นได้เล่นในบ้านนะครับพวกเขาต้องน่าจะมาบุกเพื่อเอาประตูให้ได้ในนัดนี้นะครับพอนัดหน้าไปเยือนซานติโกเบอร์นาบิวนะครับก็ต้องบอกว่าต้องกุมความได้เปรียบให้ได้ในนัดนี้ก่อนนะครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิกนะครับแต่โดยส่วนตัวคู่นี้นะครับผมมองว่าคู่นี้ถ้ามีประตูกันนะครับมีประตูกันไม่ขาดแน่นอนนะครับแต่ถ้ามีชนะกันนะครับคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นการเฉือนชนะกันไปเพียงลูกเดียวนะครับไม่ 1-0 ก็ 2-1 นะครับแต่มีโอกาสที่จะออกไปที่ผลเสมอค่อนข้างสูงเหมือนกันสำหรับคู่นี้นะครับโดยผมมองว่าต่างฝ่ายต่างเล่นรัดกุมกันแน่นอนนะครับอย่างแย่ที่สุดนะครับก็ออกไปที่ผลเสมอแล้วนัดหน้านะครับไปลุ้นกันอีกนัดหนึ่งนะครับถือว่าคู่นี้นะครับถ้าเลือกเชียร์เล่นลงทุนในวันนี้นะครับผมค่อนข้างเชียร์ไปทางด้านสกอร์ต่ำนะครับที่ราคา 2.75 นะครับเต็มที่คู่นี้ผมมองว่ามีประตูกันไม่เกิน2ลูกนะครับก็น่าจะเป็นการเฉือนชนะกันไปเพียงลูกเดียวหรือไม่ก็ออกไปที่ผลเสมอนะครับคู่นี้ผมมองว่าอยู่ไปทางด้านสกอร์ต่ำนะครับน่าจะปลอดภัยและทำเงินให้เรามากกว่าในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่ของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับที่หยิบมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้ววันนี้นะครับมีตัวเต็งนะครับผมค่อนข้างมั่นใจอยู่1ตัวนะครับก็เดี๋ยวขอเช็คราคาในช่วงเย็นอีกทีนะครับแล้วจะเข้าไปลงบิลไว้ให้ในกลุ่ม VIP ของเรานะครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับหรืออยากรู้ว่าวันนี้นะครับตัวเต็งกับสเต็ปผมกดไปที่ตัวอะไรนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่มของเรากันได้เลยนะครับ โดยสำหรับกลุ่ม VIP ของเราตอนนี้นะครับก็ยังเปิดนะครับให้สมาชิกใหม่นะครับเข้าฟรีนะครับไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายหรือเก็บรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกลุ่มนำบวกนะครับกดเองตอนนี้แล้วยังเสียอยู่นะครับผมก็ขอแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดกลุ่มของเรานะครับโดยสำหรับกลุ่มของเรานะครับผมรับประกันได้เลยนะครับว่าถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับบวกกับสมาชิกทุกท่านมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับยังไงสรุปผลสิ้นเดือนนะครับผมการันตีได้เลยในยังไงก็บวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดที่อยากบวกไปด้วยกันกับเรานะครับหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับแล้วสำหรับสมาชิกใหม่ในตอนนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมนะครับแจกเสื้อฟุตบอลนะครับให้กับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับโดยสามารถเลือกทีมที่ชอบกับไซส์ของตัวเองกันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะส่งไปถึงหน้าบ้านของท่านเลยนะครับก็ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม VIP ของเรานะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ